สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าล่ะค่ะไม้เก่าไม้เดิม นี่ค่ะ พอแล้ว นี่ อุ้ยดอกตันๆค่ะเดี๋ยวเห็นอีกอยู่สองดอกเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง อืม เดี๋ยวเก็บกันเลยเนาะค่ะเนาะเก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกตันๆเลยค่ะ อืม ดอกนี้ก็งามค่ะ ตันจุลือเลย โอ้ยดอกนี้พี่น้องเนี่ย คืองามคักเลยค่ะ อุ้ย ตัน นี่ค่ะ อุ้ยตันงามแห้งค่ะดอกนี้ นี่พี่น้องดอกนึง โอ้ ว้าว นี่ดอกนึงค่ะ อืม ปะทะหนาวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปลูกไว้ก่อนจ้ะ ปลูกไว้ก่อน ดอกเล็กไป ถ้ามันตัดเห็ดแกงค่ะมื้อนี้ แกงยิ้มเลยค่ะมื้อนี้ มื้อนี้มีแต่ดอกอวบๆสวยค่ะ แกงใส่ผักติ๋วก็ได้ค่ะ แกงใส่ใบขามก็ได้ กับข้าวแลงมื้อนี้ค่ะ ก็สิทอดไข่ใส่น้ำเนาะ รูปแล้วก็บ่หม่มสมใบขามดอกพี่น้อง หาผักติ๋วบ่ได้ค่ะ เขามาหอในบ้านนะมันหาผักติ๋วยากเนาะ บ่ได้เก็บพัฒนาค่ะ <coughs> โอ้ยบ่สมัครบ่พริกพี่น้อง เดี๋ยวเราจะปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ ปรุงแล้วก็จะปล่อยไว้เพิ่นเดือดจ้ะ แซ่บๆสูตรใดก็ปรุงไปโลดเนาะ ปรุงสูตรแซ่บเฮานั่นล่ะค่ะ ห่วย